สวัสดีครับ ผมชื่อเบิร์ดนะครับ เป็นเจ้าของแบรนด์ Secret Surgery นะครับ ตอนนี้เป็นนักศึกษาแพทย์อยู่ที่ต่างประเทศนะครับ
สวัสดีค่ะ หมอจอยวิลาสินีเลืองวัฒนาวณิชอดีตทันตแพทย์นะคะ ปัจจุบันออกมาทำธุรกิจส่วนตัวด้านแฟชั่นชื่อแบรนด์วิลา แล้วก็ Style Lab Application นะคะ รวมถึงแบรนด์ cosmetic ชื่อ La Doctress ที่ปัจจุบันเราเปิด part เป็นเอเจนซี่ศัลยกรรมเกาหลีด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ อีฟ พัชรธิดาบุญมากนะคะ จากแบรนด์ eZone ปัจจุบันทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ
สวัสดีค่ะ จบนะคะจากแบรนด์ Happening K Surgery by Oppa Me นะคะ ปัจจุบันทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ เปิดร้านกระเป๋าแบรนด์เนมอยู่ที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะค่ะ
ธนัญชนกอบกู้วัฒนานะคะรถจิ๊บค่ะ มิสซิโซ by Oppa Me เองนะคะ ปัจจุบันก็เปิดร้านนะคะ เป็นเจ้าของร้านมิสซิโซ บิวตี้คาเฟ่
รู้จัก Oppa Me Academy ได้ยังไงใช่ไหมคะ คือมีวันหนึ่งเนี่ยที่เราอ่ะได้เข้าไปเล่นแบบโซเชียลเราก็เล่นเล่นของเราไปอ่ะ แล้วทีเนี้ยเราก็เลยไปเจอOppa Me เนี่ยกำลังเปิดรับสมัครที่ปรึกษาศัลยกรรมรุ่นที่ 1 ซึ่งมันน่าสนใจมากๆ แล้วอีก็เป็นคนที่ มองว่าธุรกิจตัวนี้เป็นธุรกิจที่ใหม่ในประเทศไทย อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเป็นธุรกิจเกี่ยวกับพวกการแพทย์ความงาม ซึ่งมันเป็นอะไรที่เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของเราอยู่แล้วอย่างเงี้ย เราก็เลยตัดสินใจว่าอันนี้เป็นอีกหนึ่งโอกาสนะที่เราอ่ะจะคว้าไว้ แล้วอีกอย่างมันก็เป็นความรู้เฉพาะทางที่แบบถ้าไม่เรียนก็ไม่มีทางรู้อะค่ะ แล้วตัวอีฟเองเป็นคนที่สนใจ เรื่องธุรกิจการแพทย์ความงามอยู่แล้วด้วยตัวเราเนี่ยเป็นคนที่ดูแลตัวเองอยู่แล้ว เราก็เลยอยากมีความรู้ให้ลึกมากกว่านี้ แล้วก็ให้มัน specialist ด้านนี้ไปเลยอะค่ะ
คิดว่าอาชีพที่ปรึกษาศัลยกรรมเกาหลีคืออะไรนะครับสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นอาชีพที่ต้องใช้ความรู้แล้วก็ความเอาใจใส่ระดับหนึ่งเลยครับผมเพราะว่า ตั้งแต่ลูกค้าเข้ามาปรึกษากับเราเนี่ยจนกระทั่งเข้ารับการผ่าตัดการดูแลตัวเองหลังผ่าตัดเนี่ยเราจะต้องให้คำปรึกษาได้อย่างดีแล้วก็ถูกต้องทุกขั้นตอนเลยครับถือว่าเป็นอาชีพที่เราต้องรู้รอบด้านพอสมควรเพื่อที่จะให้คำปรึกษาลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพครับผม
ที่เลือก Oppa Me นะคะ เพราะว่า ดูมีความน่าเชื่อถือแล้วก็มีข้อมูลพร้อมในทุกโซเชียลมีเดียนะคะ ไม่ว่าจะ search ไปที่ไหน Facebook ก็มีตัวตน Instagram ก็มีตัวตน เว็บไซต์ก็มีตัวตนนะคะ แล้วก็มี LINE แอดนะคะ แล้วก็มีข้อมูลแน่นในทุกที่แปลว่าเตรียมตัวมาค่อนข้างพร้อมดูเป็นมืออาชีพค่ะ
คาดหวังอะไรจากการมาเรียนในครั้งนี้นะคะ แน่นอนค่ะคือความรู้ แล้วก็ ถ้าเรามีความรู้เราก็จะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญได้ ซึ่งพอเราเป็นผู้เชี่ยวชาญได้ มันก็จะสร้างความมั่นคงในการทำงานของเราได้ค่ะ
ฝากถึงคนที่สนใจเรียนกับทาง Oppa Me Academy นะคะ อยากให้คิดว่าเราลงทุนเพื่อเพิ่มศักยภาพให้ตัวคุณเองนะคะ เรียนเพื่อที่จะได้มีข้อมูลความรู้ที่ถูกต้อง เพื่อที่จะได้นำมาต่อยอดในอาชีพทางด้านนี้นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่สามารถสร้างรายได้ได้จริงค่ะ ลงทุนครั้งเดียวนะคะ สามารถพร้อมเริ่มงานได้ทันที ที่นี่เราอยู่กันแบบครอบครัวนะคะ ผู้บริหารน่ารัก พร้อมที่จะช่วยให้เราสำเร็จไปด้วยกันค่ะ